โอ้โห ทุกคนคะ ก่อนที่เราจะไปบนห้องนอนกันนะคะ เรามาอยู่ตรงที่ชั้นครึ่ง เพราะว่าที่นี่เขามีฟังก์ชัน สอง ชั้นครึ่งทุกคน ต้องบอกว่าเก๋มาก เป็นยังไงล่ะคะทุกคน น่าอยู่มากๆเลยอะไปดูบนห้องนอนกันดีกว่าค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะเห็นกันแล้วใช่ไหม ไปจ้ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะออยอยู่หน้าโครงการเดอะแกรนด์บางแสน หลายๆคนคงอาจจะงงใช่ไหมคะว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วนะคะออยเป็นคนจังหวัดชลบุรีแท้ๆเลย วันนี้นะคะออยก็เลยจะพาทุกคนนะคะ มาดูโครงการบ้านที่น่าอยู่ ว่าแล้วไปดูกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะออยก็อยู่หน้าบ้านของโครงการเดอะแกรนด์บางแสนแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะออยก็มานั่งอยู่ในตัวบ้านของเดอะแกรนด์บางแสนแล้ว ต้องบอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขามีถึงสอง type ด้วยกัน และ type ที่ออยนั่งอยู่นะคะ ก็คือ type ของบ้านแฝดซึ่งมีขนาดพื้นที่นะคะ สี่สิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะคะ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร โอ้โห ใหญ่มากๆนะคะ ให้ feel อารมณ์ของบ้านเดี่ยวมากๆเลย ทุกคนคะ ที่นี่นะคะมีถึง สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และห้องนั่งเล่นที่ใหญ่แบบนี้ โอ้โห เอาเป็นว่าออยเชื่อเลยค่ะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะไปดูตัวบ้านกันแล้ว ไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคน โห ทุกคนคะเซอร์ไพรส์มากจุดนี้ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ตรงนี้เป็นห้องใต้บันไดแต่เขาสามารถเอามาเป็นพื้นที่ใช้สอยนะคะ เป็นห้องของเด็กๆได้ แต่ถ้าเกิดอย่างออยนะ ยังไม่มีลูกเนาะก็สามารถทำเป็นชั้นวางรองเท้า เพราะว่าเรารองเท้าเยอะมาก หรือใครนะคะที่มีน้องแมวน้องหมา ก็สามารถทำห้องตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าพื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยเยอะมากจริงๆอ่ะทุกคนคะพร้อมไปดูข้างบนกันหรือยัง ไปกันดีกว่าค่ะ โอ้โห ทุกคนคะ ก่อนที่เราจะไปบนห้องนอนกันนะคะ เรามาอยู่ตรงที่ชั้นครึ่ง เพราะว่าที่นี่เขามีฟังก์ชัน สอง ชั้นครึ่งทุกคน ต้องบอกว่าเก๋มาก เขามีแบบฟังก์ชันเยอะมากและนี่ค่ะ เป็นห้องอเนกประสงค์ อยากจะให้ดูกันเพราะว่าเขาเนี่ยจัดยังไงนะ โอ้โห เป็นห้องดูหนังนะคะที่นี่ แต่จริงๆแล้วไลฟ์สไตล์แต่ละคนอาจจะมีความต้องการที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะจัดเป็นห้องทำงาน อย่างออยเนี่ยถ้าเกิดเป็นห้องนี้เนี่ยอาจจะเป็น walk in closet เนาะ หรือบางคนนะคะอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นเกม ห้องเชิญเพื่อนมา หรือจะเป็นห้องปาร์ตี้ก็ได้ ก็บอกว่าดีมากๆ เพราะว่าที่นี่ถ้าเป็นปาร์ตี้ได้เลยนะทุกคน ดูเพราะว่าอะไรคะ เขาใช้อิฐส้มนะคะ อิฐสีส้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บเสียงก็จะดีมาก เป็นยังไงล่ะคะทุกคน น่าอยู่มากๆเลย อ่ะ ไปดูบนห้องนอนกันดีกว่าค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะเห็นกันแล้วใช่ไหม ไปจ้ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่ในห้องแล้ว โอ้โห ห้องใหญ่มากเลยค่ะ มีความปลอดโปร่งนะคะ เพราะว่าหน้าต่างเนี่ยรอบห้องเลย แล้วออยต้องให้ทุกคนดูนะคะ วิวตรงนี้ วิวของเขาเป็นภูเขาค่ะ ระเบียงก็กว้างมาก ตื่นเช้ามาร้องเพลงตรงนี้ เห็นทุกอย่างสบายมาก น่าอยู่มากจริงๆค่ะทุกคน และพื้นที่ภายในห้องนะคะก็ค่อนข้างกว้างมากๆเลย ในห้องเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัว ก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์อย่างเรามากๆเลยอ่ะไปห้องต่อไปกันดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็แวะมาดูห้องน้ำชั้นสองกันค่ะทุกคน โอ้โห ห้องน้ำชั้นสองใหญ่มากค่ะ แล้วสุขภัณฑ์ที่เขาเลือกใช้นะคะ ก็เป็นสุขภัณฑ์แบรนด์ชั้นนำด้วย พร้อมที่จะดูห้องนอนที่สองกันหรือยังคะอ่ะไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคน กึ๊บ โอ้โห และนี่นะคะเราก็อยู่ห้องนอนที่สองกันแล้ว ปกตินะคะ ห้องนอนที่สองจะเป็นห้องนอนเล็กใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เนี่ยห้องนอนเขาค่อนข้างที่จะไซส์ใหญ่เลย สามารถมีเตียงนะคะหกฟุตก็ได้ แต่อันนี้เขาอาจจะทำเป็นห้องเด็กนะคะ ก็อาจจะเป็นไซส์เตียงที่เล็กลงมาหน่อย แต่บริเวณภายในห้องนอนนะคะ ก็โปร่งมากเพราะว่ามีหน้าต่างสองฝั่งนะคะ ก็ทำให้อยู่แล้วรู้สึกไม่อึดอัดค่ะ ก็น่าอยู่จริงๆ ก่อนที่เราจะลงไปห้องครัวข้างล่างกันนะคะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่ออยรู้สึกชอบมากๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าบ้านมีมิติ เพราะเขามีระดับชั้นนะคะ layer ลงไป เหมือนห้องลับแต่ไม่ใช่ค่ะ เราจะไปดูห้องครัวกันค่ะทุกคน และเรามาอยู่ที่หน้าห้องครัวและห้องทานอาหารกันนะคะ และตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่นะคะ เอาไว้จะเตรียมอาหารหรือทำอาหารตรงนี้ก็ได้นะคะ และตรงนี้เนี่ยเป็นมุมที่ออยชอบมากเราสามารถใช้เวลากับครอบครัวนะคะ ตรงนี้ได้ทานอาหารพูดคุยนะคะ เป็นมุมที่ทำให้บ้านเนี่ยน่าอยู่มากเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เราดูบ้านตัวอย่างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ออยพาทุกคนนะคะมาดูส่วนกลางสวนสาธารณะนะคะ บอกเลยว่ามีขนาดใหญ่มากๆ มีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆนะคะ ได้มาเล่นกัน และโครงการนี้นะคะ ก็มีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาโครงการน่าอยู่ ออยขอแนะนำเลยนะคะ เดอะแกรนด์บางแสน เป็นอีกหนึ่งโครงการที่บอกได้เลยว่าน่าอยู่มากๆจริงๆค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน โครงการเดอะแกรนด์บางแสนน่าอยู่กันมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่น่าอยู่อย่างเดียวนะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยยังอยู่บนพื้นที่ทำเลศักยภาพ ใกล้ทั้งเซ็นทรัลชลบุรี ตลาดนัดจตุจักร รวมถึงนะคะในเมืองชลบุรี ชายหาดบางแสนอีก โอ้โห บอกเลยว่าทำเลนี้เนี่ยทำเลทองจริงๆ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านที่น่าอยู่ เข้ามาเลยนะคะที่เว็บไซต์ชลบุรีน่าอยู่ รับรองเลยค่ะว่าคุณจะหาบ้านและคอนโดที่น่าอยู่ได้ที่นั่นอย่างแน่นอนค่ะ